Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's move on to our fifth bout, Thailand versus England. เอาละครับคุณผู้ชมก็มาลุยกันต่อกับมวยคู่ที่ ห้า ของรายการมวยไทยไฟเตอร์นักชกไทย เจอกับนักชกจากประเทศอังกฤษ Alright, ladies and gentlemen, introducing your English warrior fighting out of the blue corner, thirty-seven years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for Matthew Murdoch. Ladies and gentlemen, introducing your English warrior fighting out of the blue corner, thirty-seven years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for Matthew Murdoch. And his opponent in the red corner, your Thai warrior, he representing Buriram province, twenty years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for ฟ้าใหม่ สิงหเดชายิม Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Buriram province, ฟ้าใหม่ สิงหเดชายิม
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดินทางมาถึงคู่ที่ห้าของรายการครับพิกัดเจ็ดสิบสามกิโลกรัม นักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกจากประเทศอังกฤษครับ สังกัดค่ายมวย ศิษย์เจ้าพ่อนะครับท่านผู้ชมครับ ลูกศิษย์ของเพชรโทศิษย์เจ้าพ่อครับ
สิทธิ์หัวปี
ทางด้านนักชกในจากประเทศอังกฤษรายนี้ครับ ปัจจุบันในวัยสามสิบเจ็ดปีแล้วครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตร วันนี้เขาจะเจอกับฟ้าใหม่สิงหเดชายิมครับนายธนากรเชอรำครับ นักชกจากอำเภอสตึกครับจังหวัดบุรีรัมย์ในวัยยี่สิบปี ฝากผลงานเอาไว้ในสามฟอร์มหลังครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและล่าสุดก็แพ้น็อกให้กับทางด้านเจ้าเพชรดำสิทธิ์ลมหนาวเอาไว้ครับ ช่วงฟอร์มดีๆต้องบอกว่าเสมอกับทูนเทียร่าครับจากกัมพูชามาแล้วนะครับทางด้านฟ้าใหม่ สิงหเดชายิมครับลูกศิษย์ของชาลิสิทธิ์โอครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ รูปร่างสรีระนั้นทางด้าน เจ้าแมทธิวได้ลอยกว่าครับ แต่ว่าวัยเนี่ย สามสิบเจ็ดครับ ต้องดูการยืนระยะท้ายๆเกมครับ แต่ฟ้าใหม่วัยเพียงแค่ยี่สิบปีเท่านั้นครับ เอาละครับ ยกที่หนึ่งครับคู่นี้มวยใหญ่ครับก็ต้องใช้กรรมการตัวใหญ่อย่างกรรมการ ณัฐวุฒิครับกรรมการณัฐวุฒิสุขาครับเป็นผู้ชี้ขาดเอาละครับยกที่หนึ่งครับ
ยกที่หนึ่งขยับเข้าหายืนใกล้ๆครับทางด้านแมทธิวเมอร์ดอสครับจากอังกฤษ
จากศิษย์เจ้าพ่อนี่ต้องบอกว่าครบเครื่องครับลูกศิษย์ของเพชรโท มาตบซ้ายครับธนาแมทธิว เล่นงานไปที่ฐานล่างฟ้าใหม่เอาคืนครับ ไฟนี้เนี่ยเป็นการกลับมาเป็นไฟที่สองครับหลังจากหายหายหน้าหายตาไปร่วมสองปีครับ นะครับธนาฟ้าใหม่เดี๋ยวดูการยืนระยะครับไฟที่สองของเขาจะเป็นไงครับเกี่ยวแล้วตัดไม่ลงครับแมทธิว พยายามจะขวาไม่ได้ครับแมทธิวไม่ให้เล่นด้วยครับวงใน
ครับแมทธิวเจอกำปั้นของฟ้าใหม่เข้าไปครับแต่ยังเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหาครับ ขยับ เจอแข้งซ้ายเบียดเข้าหาวางด้วยซ้ายเหมือนกันครับแมทธิว
จิ้มลำตัวก่อนครับแมทธิวฟ้าใหม่ปักด้วยศอก มาวงในครับขวาลัดเอวไว้ก่อน ขึ้นบนไม่ทันครับต้องรวบล่างครับ
นี่ครับ เตะขาเจาะยาง มีบนและลงล่างครับทางด้านแมทธิว
เสียบเข้ามาครับเอาละครับฟ้าใหม่กระแทกมียับนำครับ ขยับหลวงลำตัวครับแมทธิว เสียบซ้ายคืนเลยครับทางด้านฟ้าใหม่ ต้องระมัดระวังศอกครับดักอีกแล้วครับทางด้านแมทธิว ฟ้าใหม่รวบไว้ตีด้วยเข่าซ้ายครับ ครับแยกออกมา เอาแตกหรือเปล่าครับทางด้านฟ้าใหม่ แม่น่าจะเป็นบริเวณ คิ้วขวานะครับแต่ว่าเล็กๆครับบาดแผลไม่ใหญ่มากครับ
บวกหมัดเหมือนกันครับทางด้านฟ้าใหม่โอ้เจอปักศอกอีกแล้วครับ มวยค่ายศิษย์เจ้าพ่อครบเครื่องจริงๆครับ
น่าจะเป็นใต้ตาครับ ใต้ตาขวาของทางด้านฟ้าใหม่ครับ โอ้โหเลือดไหลครับ ตอนนี้ มีปัญหาในการมองเห็นแน่นอนครับ เอาละครับฟ้าใหม่ เดินหน้าวางซ้าย โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับเปลือกตาแน่นอนครับตอนนี้
ครับเป็นฝ่ายเปิดเกมชนยัดด้วยแข้งซ้าย ขยับฟันอีกแล้วครับทางด้านเมอร์ดอส แมทธิวเมอร์ดอสครับแข้งซ้ายคอยทำงาน ขยับเข้ามาครับฟ้าใหม่เปลี่ยนการ์ดเลยครับเป็นมวยซ้ายเลยครับ
ซ้ายของทางด้านฟ้าใหม่ครับ เอาละครับแมทธิว พยายามจะหาจังหวะเตะขวาต่อยขวาครับ ขยับพุ่งเข้ามาซ้ายแล้วนี่แหละครับจังหวะเกมบุกของฟ้าใหม่ครับ กระโจนเข้ามาวางแข้งครับเอาละครับจังหวะจิ้มลำตัว ฟ้าใหม่วางซ้ายหน้าครับ โอ้แต่ว่าตอนนี้ชกไปต้องคอยเช็ดเลือดไปครับเลือดมันเข้าตาครับส่งผลต่อทัศนวิสัยในการมอง
เที่ยวแย่ด้วยซ้ายตบด้วยซ้ายกระแทกด้วยซ้ายครับ เอาแล้วพยายามจะเปิดแผลแต่เปิดไม่ได้ครับเจอฟันคืน
นี่ครับเดินจี้หนักเลยครับทางด้านฟ้าใหม่ต้องบอกว่าถูกจี้ใจดำแบบนี้ครับเอาละครับหมดยกแรกครับ
Muay Thai Fighter.
มาตามกันต่อที่แม็กมวยไทยสเตเดียมอีกครั้งครับ ยกแรกผ่านไปครับนักชกชาวไทยได้แผลไปแล้วครับ มาตามกันต่อในยกที่สองครับนี่ครับ ดูแผลของฟ้าใหม่สิงหเดชายิมครับ
บริเวณหัวคิ้วทางด้านขวาครับ จังหวะ เดินหน้าเข้ามาเนี่ยโดนศอกดักครับ นี่ครับโอ้โห ปักศอกแหวกกาดเข้าไปครับพัดมาลาเลยครับ โชะเดียวครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดินทางมาถึงยกที่สองครับยกแรกเนี่ยได้เลือดไปแล้วครับฟ้าใหม่ เป็นของขวัญจากประเทศอังกฤษครับ เอาละครับยกที่สองว่ากันต่อครับ
ขยับเข้าหาเล่นเกมครับแมทธิว ขยับเข้ามาแต่เจอวงในของฟ้าใหม่ครับเริ่มมัดเริ่มขึ้นคอได้แล้วครับ
แต่ว่าถึงเป็นนักชกจากประเทศอังกฤษครับแต่ว่ามาจากศิษย์เจ้าพ่อนี่ต้องบอกว่าเพลงเข่านี้ไม่เป็นสองรองใครครับ โอ้นี่ครับฟ้าใหม่ขวางหน้าได้นะครับ ครับหมัดเข้ามาพยายามจะจับขวาไว้ตีด้วยซ้ายครับฟ้าใหม่ เติมด้วยขวาอีกครั้ง เอาละครับเริ่มจะจี้ที่วงในแล้วครับ
ขยับเข้าหาครับ ฟ้าใหม่ขยับเข้าไปเจอโอ้โหเอาเลยครับยัดซ้ายลูกนี้สวยครับ
พยายามจะผ่ามาที่เชือกแล้วตีครับ โอ้แต่ว่าเลือดยังคงไหลอยู่นะครับหน้าฟ้าใหม่ ถีบนำเข้ามาแมทธิวพยายามจะดักด้วยศอกครับ ซ้ายหน้าของแมทธิว พยายามจะตักทุบแล้วเอานี่ครับกระทุ้งเลยครับฟ้าใหม่ ลากมาตีได้ไหมตีได้ครับฟ้าใหม่เอาเลยครับคีบคอได้แล้วครับ เสียบด้วยซ้าย พยายามจะพลิกกลับมาครับทางด้านแมทธิว มาเหมือนกันครับทางด้านฟ้าใหม่ตอนนี้บรรเลงเพลงเข่าแล้วครับ
เอาเลยครับวงในเข้ามาครับเปลี่ยนเกมชนครับทางด้านฟ้าใหม่ วงนอกเสียหายครับวงในจับได้ ฟันด้วยขวาคืนเหมือนกันครับวงในล็อกได้หมุนมาเหลี่ยมนี้ ตีได้หรือไม่ครับ
นี่ครับกระทุงซ้าย ฟ้าใหม่เข็นมาโอ้ตอนนี้ช้าลงไปครับทางด้านแมทธิวเอาแตกเหมือนกันครับ มาบริเวณหางคิ้วซ้ายครับของแมทธิวมีบาดแผลครับ มาครับฟ้าใหม่ พยายามจะเดินหน้าเสียบซ้ายแมทธิวพยายามสวนศอกอีกครั้งครับฟ้าใหม่จับใน เขี่ยล่างก่อนครับแล้วรัดเอว เอาละครับ ยังตีไม่ได้ครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้แม่ตาฟางต่างแตกแล้วนะครับ
คนละแผลครับเอาละครับนี่ครับในอดีตแมทธิวเคยทำสถิติเจ้าของสถิติแตกเยอะที่สุดในแม็กมวยไทยครับ วันนี้สถิติของเขาโดนทำลายไปแล้วครับวันนี้จะมาเอาคืนได้หรือไม่ครับ
คนละบาดแผลไปแล้วครับตอนนี้ สับเข้ามาอีกครั้งครับแมทธิวฟ้าใหม่ตีซ้ายกดเอาไว้แม่โดนขวางหน้าครับ กระทุ้งได้ไม่ได้ครับช้าไปครับทางด้านฟ้าใหม่เอาไม่แล้วครับศอกของทางด้านแมทธิว โอ้ตอนนี้ต้องเบรกเกมก่อนครับฟันยางของฟ้าใหม่กระเด็นออกจากปากครับ โอ้นี่ครับแม่ฟัดไปฟัดมาฟันยางหลุดกระเด็นครับ เอาละครับไม่เป็นไรครับใส่แล้วว่ากันต่อ
ขยับต่อครับกำปั้นมาครับ ฟ้าใหม่ยัดด้วยซ้ายแมทธิวเตะขวาต่อยขวาฟันด้วยขวาโอ้รวมลงไปเลยครับ
โอ้จังหวะบวกครับ หน้าโถมเข้ามาของฟ้าใหม่ครับ โอ้ กรรมการนับเลยครับ โอ้โดนบวกครับ เอาละครับ โอ้นี่ครับเสียนับไปแล้วครับ เอาละครับฟ้าใหม่ยุ่งเลยครับแม่ได้ทั้งแผลได้ทั้งนับครับด้านแมทธิว
ครับขยับเข้าหาต่อครับในช่วงปลายยกที่สองฟันด้วยขวา วงในกดมาครับไล่แขน โอ้ประคองตัวไปก่อนครับทางด้านฟ้าใหม่
โอ้จะ
ไม่มีหลุดไม่มีหลวมครับนาทีนี้
จากที่เริ่มตีได้ครับแต่ว่าตอนนี้มาเสียนับครับฟ้าใหม่ หมดยกที่สองครับพักกันแป๊บเดียวครับ
Muay Thai Fighter.
ตามกันต่อที่แม็กมวยไทยสเตเดียมอีกครั้งครับ
นี่ครับบาดแผลที่เกิดขึ้นของแมทธิวมีเหมือนกันครับ หางคิ้วซ้ายครับของนักชกจากประเทศอังกฤษ แต่ว่าฟ้าใหม่เนี่ยยกแรกเสียเลือดครับยกที่สองมาเสียนับ โถมเข้ามานี่โดนบวกครับ ครับศอกขวาของแมทธิวครับฟ้าใหม่ก็พยายามจะสวนเข้ามือคืนเข้ามา จังหวะพยายามหาจังหวะสับครับโอ้โหดูครับแม่ปักเข้ามาแต่ละทีครับแล้วดูครับจังหวะโถมมาสับศอกขวา ขมำเลยครับ ดูครับดาบแรกไม่เป็นไรดาบที่สองนี่เข้าบริเวณขมับซ้ายครับจับกบเลยครับฟ้าใหม่ เอาละครับทุกผู้ชมครับเหลือเวลาให้ได้แก้ตัวครับสามนาทีสุดท้ายครับ ว่ากันต่อเลยครับ
ตามกันต่อครับตามกันต่อยังเปิดเกมเข้าหาครับเป็นด้านแมทธิว ขยับมาเกี่ยวได้ควงกำปั้นเอาแล้วครับ เน้นเหลือเกินครับ
นะครับต้องตะคุบแล้วครับฟ้าใหม่ตีด้วยซ้ายใช้วงในเป็นหลักก่อนครับตอนนี้ อยู่ห่างในทางด้านแมทธิวในการมีหมัดมีศอกครับนักชกจากประเทศอังกฤษ ฟ้าใหม่เสียบซ้ายเข้ามาเสียบซ้ายอีกครั้งครับ ปักด้วยศอกคืน เอาละครับตอนนี้มุดมัดก่อนครับขวางหน้าไม่อยู่ครับ กดเอาไว้ ตีด้วยขวาครับแมทธิวฟ้าใหม่เสียบซ้าย แล้วหาจังหวะลัดเอวครับ
นี่ครับแผนเปิดครับตีแล้วรวบโอ้ได้อีกแผลหรือไม่ครับกลางกลางศีรษะของทางด้านฟ้าใหม่ครับ
เอาแม่จังหวะเตะโดนเกี่ยวแล้วตัดเลยครับ เอาละครับฟ้าใหม่ โดนไปอีกหนึ่งแผลครับแมทธิวเกี่ยวได้พยายามจะตัดไม่ลงครับ
เอาละครับเวลายังมีเหลือ ขยับเข้าหาพยายามจะเก็บอาวุธจะไม่ให้แมทธิวต่อยครับเดินแทงซ้ายแมทธิวไม่สนครับล้วงลำตัว
นี่ครับวางซ้ายนำครับ ล้วงลำตัวเข้ามาครับแมทธิว ฟ้าใหม่ถีบด้วยขวาช้าลงไปครับทางฟ้าใหม่
ขยับครับเบียดเข้าหาเปิดเกมเข้าหาอีกทีฟ้าใหม่นี่โหหัวสูงครับ
จิ้มลำตัวเข้ามาครับโดนบวกศอก แมทธิวล้วงลำตัวอีกครั้งครับโอ้โหแต่ก็โดนช้อนครับ เตะสูงเลยครับทางฟ้าใหม่
ขยับเข้าหาแข้งซ้าย ฟ้าใหม่ขยับเข้ามาครับยืนกันใกล้ๆโอ้กระโจนมาเก็บด้วยซ้าย เกาะในได้
เอาละครับนี่ครับตีได้มาหนึ่งครับแต่ว่ายังไม่ต่อเนื่องครับ
แมทธิวกระแทกด้วยซ้ายครับแย่ด้วยซ้าย ยังทำอะไรไม่ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันครับยกนี้ครับแมทธิว
ทางด้านฟ้าใหม่ที่เสียไปหนึ่งนับในยกก่อนนี่ก็ต้องทวงคืนให้ได้ไวที่สุดแล้วครับ นะครับขวางหน้าสับขวาครับแมทธิว โอ้โหแล้วนี่ครับขวางอยู่เลยครับนาทีสุดท้ายท่านผู้ชมครับ กรรมการเบรกแล้วห้ามแล้วก็ต้องหยุดเลยครับทางด้านแมทธิว
เดินเข้าหาต่อสำหรับฟ้าใหม่ ขยับเข้าหานี่ครับแข้งขวา พลิกเกมได้หรือไม่ครับในช่วงเวลาที่เหลือครับ
แมทธิวสับเข้ามา ฟ้าใหม่พยายามจะขวาง ด้วยเข่าครับ แต่ว่ายังทำอะไรไม่ถนัดครับ แมทธิวแกยืนระยะได้ดีครับในวัยสามสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ ขวาของธนาฟ้าใหม่ เกี่ยวได้จิ้มเข้ามาอีกครั้งครับแมทธิว
ยังเปิดเกมต่อเนื่องครับแมทธิวขยับเข้ามาปักด้วยศอกขวาเจอเข่าสวนถอยกรูดออกไปเลยครับ
นะครับมาแล้วโอ้โหสวนศอกเลยครับธนาฟ้าใหม่ กาจะเอาอีกแผลก่อนครับ ซ้ายหน้าของแมทธิว ฟ้าใหม่ ไหลไม่จนครับตอนนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ ในคู่ที่ห้าของรายการครับพิกัดเจ็ดสิบสามกิโลกรัม ระหว่างธนาฟ้าใหม่สิงหเดชายิมครับกับแมทธิวเมอร์ดอสครับจากประเทศอังกฤษ ในยกสุดท้ายนี้ไปโดนอีกแผลหนึ่งครับธนาฟ้าใหม่ ดูว่าเฉาะเข้าไปครับบริเวณกลางศีรษะครับ โดนเล่นงานบริเวณเหนือศีรษะขึ้นมาครับ นะครับดูเตะสูงโอ้โหเล่นซอกคอเลยครับแม่ไม่โดนจุดสำคัญครับเมื่อสักครู่นี้อ่ะท่านผู้ชมครับไปบนเวทีครับ
Alright, ladies and gentlemen, the final prize. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize. Max Muay Thai Facebook Page. All right, ladies and gentlemen, of the three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Matthew Murdoch.